สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอล่าก็มาทำ อาหารอีสานบ้านเฮานะคะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ นึกอยากจะทำซุปมะเขือนะคะ ใส่มะเขือพวง ใส่ปลาทูน่ากระป๋องทุกคน อันนี้ก็คั่วพริกหอมกระเทียมเรียบร้อยนะคะ ตำนะคะตำเครื่อง ให้พอละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูน่ากระป๋องพลาเอาไปคั่วก่อนนะคะ ทุกคนนะคะใช้กระป๋องเล็กค่ะนะคะ เพราะใช้เสิร์ฟเล็กเนาะ ทำไม่ได้เสิร์ฟใหญ่ ปลาทูน่าเขาก็จะช่วยความอร่อยความมันนะคะ ในการทำซุปมะเขือนะคะ จากนั้นก็ตำนะคะให้เข้ากัน ปลาทูน่าอร่อยกว่าปลาทูนะคะ ทุกคน เพราะไม่มีปลาทูใช้ปลาทูน่าแทน ตำนะคะเขาเนื้อเขาก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะ ตำพอประมาณนี้เนาะก็จะใส่มะเขือพะลากระต้มนะคะพอมะเขือพวงทุกคนนะคะ ใส่มะเขือพวงเขาจะอร่อยนะคะเขาจะหวานอะหวานคอเวลากินมะเขือพวงนะคะพะลาชอบมากเลยนะคะ อันนี้แบบป่นแห้งนะคะพะล่าไม่ใส่น้ำนะคะ ต้นหอมผักชีใบผักแพรวนะคะ สะระแหน่นะคะ ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยนะคะ ปลาใส่เยอะเลยนะคะ แล้วก็ทำการปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลานะคะ ของคุณไม้นะคะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม ใส่น้ำปลาร้าปลาจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ใส่สองสูตรคุณไม้กับคุณหม่ำ ผสมกันนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ประมาณนี้ ตามให้เข้ากันอีกรอบนะคะ นี่เป็นอาหารประจำภาค อีสานบ้านเฮานะคะ ถ้าคุณเป็นคนอีสานก็จะรู้เนาะ ภาคอื่นเขาก็จะไม่ได้ทำเหมือนเราเนาะ แต่ละสูตรแต่ละสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่พอล่าชอบมากเลยตอนเป็นเด็กก็ชอบชอบซุปมะเขือเนี่ย ลืมไม่ลงค่ะอาหารรักบ้านเกิด ชิมแล้วทุกคนอร่อยมันนัวไม่ต้องใส่ผงชูรสนะคะ ผักกินกับก็มีเยอะแยะเลยค่ะ จากสวนนะคะ ผักชีนะคะชีราวสลัดนะคะ งามงามนะคะ แตงถั่วนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ ผักชีดูสิทุกคน ก้านไปเด็ดเอานะ งามงามทุกคนอ่อน หอม น่าอร่อยมากเลยข้าวเหนียวตุ้ยนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ หุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ร้อนๆ ข้าวเหนียวหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าหอมนุ่มอร่อยทั้งวันนะทุกคนไม่แข็งนะคะ พอล่าก็เคยหุงโชว์ให้แล้วในคลิปก่อนๆ แต่บางคนก็บอกหุงไม่ได้เหมือนพอล่า แต่พอล่าหุงทุกครั้งนะคะ เนี่ย นุ่มอร่อยอยู่ได้ทั้งวันนะคะ เห็นไหมคะข้าวเหนียวพอล่า ซุปมะเขือใส่ปลาทูน่าใส่มะเขือพวงแบบอีสานบ้านเฮานะคะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะทุกคน แตงสดนะคะ ถั่วฝักยาวนะมิ้นนะคะ เวียดนามมิ้นนะคะสะระแหน่นะคะ ผักชีนะคะ สลัดนะคะ จากสวนหลังบ้านทุกคน อร่อยๆค่ะมาทานกับพอล่านะคะ วันนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ